พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดี
พรุ่งนี้ช่วงเย็นเราต้องไปงานเลี้ยงรุ่นกัน อืมขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดี
อืม ก็เราต้องไปงานเลี้ยงรุ่นกันไง
อ๋อเหรอ
อืม
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดี
คุณผมบอกคุณแล้วนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเลี้ยงรุ่นกัน
ถามแค่นี้อะทำไมต้องดุด้วยอะ
อืม
ป้าป้าไฟเขียวแล้วไปได้แล้ว
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ แล้วป้าจะไปไหนต่อ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ประมาณ หกแสน คน และยังเพิ่มจำนวนสูงขึ้นปีละ สามหมื่นห้าพัน คน ขณะที่ทั่วโลกทุกๆ หกสิบแปด วินาทีจะมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นหนึ่งราย เพราะความทรงจำนั้นสำคัญ ดูแลตัวคุณเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟารีน BACOPA ที่มีสารสกัดพรหมิ